ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนะทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ทำ คลิป บอนใบด่างนานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับเนี่ยครับที่ผมเอามาจากป่านะครับบอนเนี่ยครับ ใบมันออกดำๆนะครับ ด้านล่างก็ แบบเนี้ยนะครับแต่มันไม่ได้ด่างนะครับ เนี่ยครับ บอนนี่จะมีแค่ก้านเดียวนะครับเนี่ยครับ เอามาเตปีที่ผ่านมานะครับมันเพิ่งแตก หน่อออกมานะครับเนี่ยครับนะครับเนี่ยครับ นะครับมันจะไม่มี ยอดนะครับมันมีแค่ต้นเดียวนะครับ บอนเนี่ยครับ เนี่ยเอาจากป่าลึกเลยนะครับ เห็นมันสวยงามมันดำอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมเอาก็ใบมันออกดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้บอนอะไรนะครับ แต่บอนเอามาจากป่านะครับ ก็วันนี้ก็เลย เห็นมันเกิดออกมาแล้วครับเนี่ยครับแตกหน่อออกมาอีกแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ครับเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ มา อันนี้ด้วยครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้อัปเดต ได้ไม่พลาดการรับชมครับ ช่วงนี้บอนเตาก็เริ่มแตกแล้วนะครับ นะครับ บอนเตาครับมันก็เริ่มแตก แล้วนะครับช่วงนี้ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่บอนลายพรางนะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ แต่ยังเล็กอยู่ครับเนี่ยเพิ่งแตกครับเนี่ย ลดน้ำมันครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ ก็ รอดูต่อไปครับว่ามันจะแตกเยอะขนาดไหนครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ